พร้อมหรือยังคะว่าที่เจ้าบ่าวและว่าที่เจ้าสาวทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้เราจะมาแต่งหน้าเป็นเจ้าสาววัยละอ่อนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านหรือแม่บ้านอยากจะเป็นเจ้าสาวสักครั้งในชีวิต ต้องติดตามกันเลยค่ะ พบกับแขกรับเชิญของเรานะคะ สาวน้อยน้องนายชนุตราสุขสันต์แล้วก็อาจารย์สาวน้อยเช่นกันค่ะ อาจารย์ณัฐวุฒิรักธรรมหรือว่าอาจารย์ปิง
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค
ค่ะ
ค่ะ
่ะ
อุ๊ย คนมีตำแหน่งอีกแล้ว
รองหนึ่งมิส เอ ซี ดี ซี
วู้
มิสอะไรนะ
มิสอะไรของนาย
มีตำมีตำ
ค่ะ เออขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่
เอ
อ่า
ะ
อ
ทั้งสองตำแหน่งนี่คือต่างกันกี่ปีคะ
ป้ากันแฮม โอ้ยอย่าถาม อย่าถาม
อาจารย์ปิงไม่ใช่พูดเล่นใช่ไหมจริงๆ
รองหนึ่งเป็นมิส
จริง
จริงๆ
เอ ซี ดี ซี
ไปย้อนเทปดูกันได้เลย ต้องเรียกว่าเทป
มีฉันมีรูป
อุ๊ย
ปีสองพันหนึ่ง
ปี สองพันหนึ่ง
ใช
นะคะ
สิบ่สี่ปี
ค่ะ
เรียกว่าเป็นปีที่แบบอลังการมากปีนั้นอุ้ยวันนี้ได้รับเกียรตินะคะ
ฮะ ใช่
ทั้งนางแบบอาชีพ ช่างช่างหน้าอาชีพแล้วก็มีตำแหน่ง
ไม่ที่เชิญมาวันนี้เพราะว่า
ค่ะ
นี่คือซ้อม
ทำไมเกิดอะไร
สอง
ฮะ
ขึ้น
ซ้อมแต่งงาน
ฮ
อุ้ยจริงหรือเปล่า
ไม่ตายแล้ว
ะ
อวยพรล่วงหน้าเลยนะคะ ถามอาจารย์ปิงวันนี้เป็นโจทย์ที่ยากมากเลยใช่ไหมคะ
อืมบอกว่าให้ให้หายากๆกว่านี้ก็ชอบเอาแบบว่าง่ายๆมาตลอดเลยอ่ะเออ
อ่า วันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นเทปแรกของเราเลยละค่ะ
แหม
ที่ช่างแต่งหน้าจะรวบตึงทุกสิ่ง
ไม่
ค่ะ
ของเขาจะมีอย่างนี้ถ้าใครติดตามที่แฟนเพจหรือ
ยังไงคะ
Facebook อาจารย์ปิง
ค่ะ
แต่งน้อยแต่ครบ
อ๋อ ค่ะ
เป็นการแต่งหน้าที่ยากจะเลียนแบบ
โอ้
สวยแน่นอน
เพราะอาจารย์ปิงนี่ไม่ได้แต่งหน้าอย่างเดียวนะคะ
ทำอะไรด้วยคะ
กระโปรงกระโปรงช่วยใส่ให้หมด
อ๋อเหรอ
ช่วยดูแลครับเพราะว่าเหมือนเหมือนน้องเราคนหนึ่งอ่ะ
อื
ใช่
ก็
ม
เพราะว่า
ช่วยดูแลให้
แต่จริงๆวันนั้นนะคนก็แบบไม่เคยแต่งมาก่อนถูกไหมคะก็จะทำตัวไม่ถูกล่ะ
แต่เราแต่เราเหมือนเคยแต่งมาก่อน
เอ๊ะ
อ๋อค่ะ
เนาะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ
เจ้าสาวมีเคยแต่งมาก่อนไหม มีไหม
<laughs> เผื่อบางคนไม่มีใครแนะนำไง
อื ม
หรอ
ไม่เคยมีประสบการณ์เลย
เจ้าสาวที่มีประสบการณ์แล้วมีไหม
ค่ะ <laughs> อะไรอย่างนั้นอ่ะวันนี้อาจารย์เริ่มที่อะไรดีคะสีอะไรด้วย
เออ อันนี้ลอง test ก่อนครับก็
เอช ด
เอ่อเป็
เอชดี
ี
นรองพื้น เอช ดี ซึ่งตัวเนี้ยจะบางเบาแล้วก็เนียนละเอียดมาก
รับรองว่าอยู่ใน
ค่ะ
สามารถใช้ร่วมกับ
กล้อง
Airbrush ได้
อ๋
ใช่อยู่ในกล้องจะสวยเนียน
ครับ
อนะคะหลอดนี้ยังไงก็ต้องมียุคนี้นะคะเป็นยุคแห่งดิจิตอลนี่คือ
พูดเลย
Airbrush แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ
ใครไม่เคยเห็นการรองพื้นแบบนี้จับตาดูให้ดีคุ้มค่า
เดี๋ยวต้องถามก่อน ข้อดีของ Airbrush คืออะไร
คืออะไรคะ
อ่าตัวนี้มันจะเป็นความเนียนละเอียดกว่าการใช้พู่กันหรือการใช้ฟองน้ำลงปกติทั่วไปครับ
อืมแต่ต้อง professional หน่อยใช่ไหมคะต้องต้องเรียนรู้อืม
เพราะว่าถ้าเป็น ก็ต้องต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องฝึกฝนเพราะว่าตัวเนี้ยอ่ามากไปน้อยไปหรือว่า
อืม
ถูกจุดไม่ถูกจุดก็คือต้อง
ค่ะ
เดี๋ยวมีข่าวดีอาจารย์ปิงเขาไม่ได้ห่วงวิชานะคะ
ด้วยนะครับ อ
ค่ะ
เขากลัวจะตายไปพร้อมเขา
า
อ๋อค่ะ
เขาก็เลยมีการสอน
<laughs> อากำลัง
สอน
แต่งหน้า
กำลังจะเปิด
airbrush
ใช่เดี๋ยวจะเปิด
สอนครับ
อุ้ยเหรอ
ใครเป็นช่างแต่งหน้าที่แบบว่าแต่งอยู่แล้ว แล้วก็
อยากเพิ่ม
มาเรียนเทคนิค airbrush ได
Advance
้
ค่
ใช่
อุ๊ยราคา
ะ
ครับ
ไม่แพงเลย
ค่ะ
ถูกมาก
เลิศเลิศเลิศอ่ะ
แล้วก็อันนี้เราจะเลือก <coughs> แป้งฝุ่นนะครับ
แป้ง ค่ะ ไซคอลเลกชันนะคะ ทีนี้เอ่อใช้วิธีการเดียวกันเลยเพียงแต่ brush เนี่ยคือเข้ามาช่วยในส่วนของแปรงเท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หลังจากที่เราลง airbrush ปุ๊บเราก็ตบแป้งฝุ่นเหมือนกัน
ใช่ครับ
ปกติแต่งหน้าเจ้าสาวใช้เวลาเท่าไหร่
ประมาณ
เอาจริงๆเอาจริงๆ
เอาจริง ๆเลยว่า
อ่ะจริงๆ
ประมาณ สอง ชั่วโมง คือรวม รวมใส่ชุด รวมทุกสิ่งทุกอย่าง
นู่นนี่นั่นผิวตัวผิวอะไร
everything
สองชั่วโมงกว่า
ใช่ ใช่ครับ
เอามาดูคิ้วมาดูคิ้ว คิ้ววันนี้จะยังไงคะ
ค่ะ ก็
แล้ววางคอนเซ็ปต์ไว้ยังไงวันนี้จะเป็นแบบ
เป็นธรรมชาติใส
เจ้าสาว
ๆ แต่ว่าออกเจ้าหญิงนิดๆ
อ๋อ มีความเป็นเจ้าหญิงด้วยยังไม่ได้ใช้
อาใช่
cake liner เลยใช่ไหมคะ จะใช้เป็นเป็นตัว
ค่ะ อ่าตัวแพนเค้กตัวเนี้ยค่ะ
แพนเค้กสีเข้มนะคะ นี่ค่ะ
ช่างแต่ละคนจะมีสไตล์ที่เป็นลายเซ็นของตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
ค่ะให้ติดตามดูงานเขาใช่ไหมอืมอุ้ย
ชัดเจน อืม
อา เห็นไหมครับคิ้วคิ้วมาแล้วคิ้วมาแล้ว
นี่ก็ลงท้องคิ้วใช่ไหมคะอาจารย์ใช้สีอะไรคะเนี่ย
อา เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไฮไลต์ก่อน
เป็นสีที่อ่อนๆนะคะ
ใช่ค่ะ
มา อุ้ยบางใส
บางมาก บางมากค่ะ
เนาะ แล้วสมมุติอันนี้ถามเพิ่มนะคะ
ได้ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นเจ้าสาวที่อาจจะแบบเหมือนโค้งสุดท้ายมากๆ
อืม
อาจจะมีริ้วเยอะอย่างเงี้ยอาจารย์ปิงทำยังไงคะณ
อ๋อ เจ้า
อ่า
วันนั้น
สาวที่สวใช่ป่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีจะมีครีมตัวที่สามารถช่วยให้
อืม
อ่า พยุงริ้วรอย แล้วก็ลดเรื่องริ้วรอยได้ด้วยค่ะ
อืม
คือใช้ก่อนแต่งหน้า
ก่อนจะแต่งหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้บาง
ตัวนี้ใช้ในวงการ Hollywood
บางบางยี่ห้อเขาจะมีเลยว่า
อืม
อันนี้ใช้เฉพาะกิจ
อืมคือยกเดี๋ยวนั้นเลย
แล้วก็
เดี๋ยวนั้นเลยค่ะเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ
ใช่เดี๋ยวนั้นเลย
อืม อันนี้จะเป็นการลงขอบตานะคะ
คือคือจะบอกว่าเขาลงทีละน้อยจริงๆนะ
อาจารย์ก็ใช้ดินสอ อ่า นิดทีละจึ๊กจึ๊ก
แล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
มองล่างนะ
ใช
แบบ
มอ่งล่าง
ข้างล่าง
ค่ะ
มันเป็นข้อดีที่ที่ไม่ต้องลงตูมเดียว
อื ม
เพราะว่าบางคนเนี่ย ลงเข้มไปเลยเนี่ยยากนะ
พอพอจะเข้มไปปุ๊บ
แก้ไม่ได้ ค่ะ
จะเอาลงยากแล้ว
อื
ยาก
แต่ถ้าค่อย ๆอ่อนแล้วแบบจนพอดีแล้วหยุดอะ
ม
จะสวยที่สุด
ต้องค่อยๆจริงจริงจริงช่างแต่งหน้าสำคัญมาก
ช่างแต่งหน้านี่คือแบบเหมือนกุมชะตาชีวิตเหมือนกันนะ บางคนนะเราแต่งเสร็จแล้วยืนหน้างานทำไมแล้ววะ
ก้ม
เอาเป็นไรลูก ไม่กล้าเงยนะ
เขิน ไม่ชินไม่มั่นใจ
ไม่แล้วบางคนอ่ะ ด้วยความประหยัด
ค่ะ
ก็ไม่ได้อะไรแบบใส่ใจกับการช่างแต่งหน้าที่แบบเป็นมืออาชีพเออ
อ่า ก็จ้างๆไปอ่า
จ้างร้านเสริมสวย เราไม่ได้ว่าแต่ว่า
อ่า บางทะบางที่
บาง
มี
บางทีเนี่ยมันมัน
ใช่ไหม อาจจะไม่เข้ากับเขาอย่างเงี้ย่เนาะ
มันกับ ใช
แล้วก็จะบอกว่า
โอ้อาจารย์ทาแปลกดีอ่ะ
น้องๆชอบมาก กาวตัวนี้คือ
ร้องไห้ไปเถอะ
เนาะ
ที่สุดละ ที่สุดละ
ร้องไห้ไปสิ
ที่สุด
เพราะในโมเมนต์นั้นเนี่ยเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ ต้องแต่งเผื่อไว้เลย
ใช่อ่ะ safe safe ที่สุด เพราะว่าตัวเนี้ยใช้ใช้แสดงละครใช้ถ่ายหนัง
แล้วจะบอก
แล้วก็ใช้วันจริงเหมาะมาก
นี่
คือจะบอกว่าตอนนี้ makeup มีกันน้ำทนน้ำทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
แต่ผมยังค่ะ
ไม่
อ๋อ ใช่ใช่จริง
ผมไม่สามารถ
<laughs> ผมยังค่ะ
เนาะเปียกขึ้นมาบางคนยุ่งเลยอ่ะ อันนี้คือเป็นการติดขนตาเห็นไหมคะว่าอาจารย์จะทากาวมีมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ คือแบบจุด
มีเทคนิค
mark จุด mark จุดไว้ก่อน
จุด
เมื่อกี้เขาเขามีแบบว่าไปที่ขอบตา
อื
mark ไว้
ม
แล้วก็
มาจุดๆเพิ่ม
มาที่ตรงขนตาปลอม
ใช่ค่ะ มาร์ก
อืม
ถามเรื่องขนตาปลอมนิดนึง
ไว้ก่อน
ค่ะ
ได้ค่ะ
แค่ไหนอะถึงว่าแบบว่า
เนาะความเป็นเจ้าสาว
จะบอกเลยว่า
มองยังไงอะเออ
ขนตาปลอมทุกวันนี้มีประมาณ
เยอะอะ
เป็นพันเบอร์ได้มั้งถ้าที่เขาเคยเห็นแต่จะบอกว่าการเลือกขนตาที่เหมาะกับลักษณะเบ้าตาหรือรูปตาก็สำคัญเช่น
อืม ค่ะ อืม โอ้จริงๆยังไงคะ
ถ้าเอ่อเป็นคนที่ตาลึกมากๆอยู่แล้วไม่ไม่ควรลงเยอะไม่ไม่ควรใช้ขนตาที่หนามาก
อย่างแบบของเราอะคะแบบของเรานี่คือลักษณะ
นะคะ เนี่ยค่ะก็คือรูปตาสวยอยู่แล้วควรจะใช้เบอร์ที่ธรรมชาติแล้วก็เบาๆ
เออเออ แค่นี้พอเหรอ
อื
ใช่ค่ะ
มไหนดูสิคะ
อ่าเห็นไหมฮะ
โอ
หลับตาปิ้ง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 อ
้
เวลาถ่ายรูปปุ๊
แบวมาก
่า
บเนี่ยจะเห็นเลยว่าดูดูธรรมดาดูน้อยแต่ไม่จืด
วันนี้ลิปสติกอะคะสีปาก
อ่าจะใช้
เอ็ม ที ไอ Joystick
ผสมกันนะครับ
ผสมกันนะคะ วี สอง นะคะ จอยสติ๊ก
ผสมกับ เอ็น สาม
อันนี้คือเป็น signature เลยเนาะเป็นแบบว่า
ใช่
สไตล์ คือเจ้าสาวที่ชอบแบบนี้เชิญมาเลย
ค่ะ แบบลงตัวหมดเลยเนาะคือตาก็จะแบบ
เห็นไหมคะ
นิดๆเนาะอ๋อสวย
เบาๆใสๆแต่สวย
อะไรอย่างนั้น
นี่แหละใสๆวัยรุ่นชอบ
อันนี้จันเติมหัวตานิดนึงนะคะ
ใช่ครับเปิดเขาเรียกเปิดไฟให้ตานิดนึงค่ะ
อ๋อเปิดไฟให้ตาดูสิคะ
เออ
สังเกตว่าสองข้างต่างกันนะคะ
จะแบบ ใช่ด้านหนึ่งจะสว่างเลยอ่ะสว่าง
เออ อันนั้นการไฟฟ้าเข้าแล้วอันนี้
เข้า
ค่ะ
ยัง
แล้วอ่ะ
<laughs> นี่กำลังติดตั้งอ๋ออย่างนี้เนี่ย
จริงๆมันมีเทคนิคนู่นนี่นี่หน่อยแต่ว่า
นิดๆน่ะ
พอมันรวมๆกันแล้วคือมันต้องเป็น
คือสวย
ความลงตัวเนาะ
อาจารย์ปิงจะลงมือเองเลยไหมคะสำหรับผม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงมือด้วย
อ่านะคะงั้นเดี๋ยวไปทำผมนะคะโดยอาจารย์ปิงแล้วก็ให้อาจารย์ปิงสวมชุดได้เอาซ้อมเหมือนจริงเลยนะเหมือนประหนึ่งว่าแบบญาติๆกำลังมาแล้ว
แล้วเออเจ้าบ่าวล่ะ
เอาเจ้าบ่าวทำไหนดีอะ <laughs> ซ้อมเหมือนจริงแล้วเดี๋ยวกลับมาดูครบชุดกันค่ะ สวยงามเลอค่าที่สุดในสามโลกนะคะ ให้คุณผู้ชมดูกันว่า <laughs> ใครเป็นเจ้าสาวตัวจริง <laughs> ซ้อมซ้อม
อ่าในในฐานะที่น้องนายได้แต่งหน้ามาเยอะมากเลยอยากรู้ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ความรู้สึกวันนี้เป็นยังไง
ก็วันนี้ก็ รู้สึกดีใจอีกวันหนึ่งเนอะที่ได้แต่งหน้าเจ้าสาวก็เป็นอะไรที่นายชอบมากเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะก็ซ้อมไว้เผื่อไว้อนาคตละกัน
นะคะ
อีกนานมะ อีกนานมะ
ค่ะ ก็ไม่รู้สิคะ
อาจารย์คะวันนี้ในฐานะที่อาจารย์ก็แต่งเจ้าสาวมามากมาย
อ่า
เออ
เออ
แต่วันนี้เป็นเจ้าสาวที่แบบจะเป็นเจ้าสาวจริงๆนะอีกไม่นาน
ห้า ก็จะบอกว่าวันนี้น้องนายก็ดูสดใสผิวพรรณเปล่งปลั่งผิวดีมากนวลเนียนมากแล้วก็บอกว่าการแต่งโชว์ผิวแบบเนี้ย
ห้า
ผิวดีๆแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยิ่งดีมากแต่จะบอกว่าผิวมีปัญหาก็สามารถแต่งแบบนี้ได้เพราะว่าตัว
ค่ะ
เอช ดี ที่เป็น Airbrush พ่นลงไปเนี่ย
ค่ะ
ปกปิดได้นวลเนียนแล้วก็บางเนียนมากแล้วก็ต้องขอบคุณชุดสวยๆนะครับจากร้านเหมียวซาลอนด้วยนะครับ
สวยงามมากๆวันนี้นะคะ
ให้โปรโมทถึงเจ้าสาวที่กำลังจะแต่งงาน
ท่านอื่นๆนะคะที่ดูอยู่ณขณะ
เอ่อ
ยังไงจะ
นี
ครั้บ
จองจะ
ก็
ถามจะนู่นจะนี่
ถ้ารู้วันรีบรีบแจ้งพี่ปิงนะครับรีบโทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า เจ็ด แปด หก หก หรือว่าจะเข้าไปดูผลงานนะครับที่ดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ปิงเมคอัพ ดอท คอม นะครับหรือว่าไอ
ค่ะ
จี ปิง underscore makeup ก็ได้ครับเป็นอีกหนึ่งในการตัดสินใจนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
อ่าสำหรับคนที่เป็นช่างแต่งหน้า
อ่าโปรโมทคอร์สได้เลย
อาจารย์เขาจะมีคอร์สพิเศษ
ค่ะ
อ่าเป็น advance นะครับ <laughs> สำหรับ makeup ที่ที่เป็น makeup อยู่แล้วแต่ต้องการรู้ว่าเอ้ยแต่งหน้า
อ่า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 
แต่งหน้าน้อยแต่งหน้าดูธรรมชาติแต่จริงๆแล้วคือแต่งครบแล้วสวยแบบเนี้ยทำยังไงมันมี
ค่ะ ค่ะ
trick มันมีเทคนิคนะคะยังไงบ้าง
แต่งน้อยจะแต่งครบ
ก็ก็สามารถมาเรียนแล้วก็ติดต่อมาที่พี่ปิงได้นะครับหรือว่าจะเรียนเป็นแต่งหน้าเจ้าสาวแบบ
ค่ะ
เอช ดี หรือว่าเป็นแบบ Airbrush ก็มีคอร์สเช่นเดียวกันครับ
นะคะติดต่อกันได้ที่อยู่เดียวกันเลย
ใช่ครับรับจำนวนจำกัดด้วยแค่คลาสละสี่ท่านเท่านั้น
ขออวยพรให้เจ้าสาวทุกคนได้เจ้าบ่าวที่สุดเลิศนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะกับรายการ Beauty Today ค่ะว้าว พี่ปุ๋ยได้
ในช่วง Beauty Trick นะครับวันนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าการแต่งหน้าเจ้าสาวที่สวยนั้นเนี่ยไม่ใช่จะต้องแค่สวยเพียงอย่างเดียวนะครับเราจะต้องทุกอย่างจะต้องมีความทนด้วยเช่น ครีมรองพื้นหรือว่าอายแชโดว์มาสคาร่าลิปสติกทุกอย่างจะต้องทนนะครับเพราะเราไม่ทราบว่าในสถานการณ์จริงนั้นเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องทนรับกับความสวยที่คงอยู่ไปด้วยกันครับ